อะไรนะอะไรนะเพรอะไรนะไมไห้ม่ไ่้ไม้เอาความฟนหไไนจังไอเมยแล้วเขาเมย์หรอเขามย์ี่พายนั่งลงดิอ๋อแล้วเรเป็นละครเลยทุกวันเนี่ยจริงอ่ะ มันเป็นละครเพลงใช่ไหมอะอารมณ์เล่นอารมณ์แบบละครเพลงอะลิงร้องไงลิงร้องไงกบร้องไงเป็ดเป็ดเป็ดโอ้โหนงนงนงมาบ้านจะทุ่มเมื่อคืนนี้สองทุ่มเกือบสามทุ่มไข่หอดเตียนเติม เอาม่ค่อยกวางมากกว่านุเจ้าบอกดนเนาะ่บอว้าวงเดอนมจอเพื่อนผ่านมูมันอันมาทางไหนบุ๊คมาจอดจิงเขาคนนี้อกับม้าเขาปั๊มแล้วมันมาปอกับอาดอีกโอ๊ยผ่ามันกระจกมันจะพาไงลงทางนั้นนะพี่เพชรเพชรยาียมันจะแตกจอมทำร้ายนี่นั่น จะถิ่มตาเข้มปีหนึ่งถึปีเบ็ดววนี่นกซื้อไห่อยู่ในทะเลนลยแลนในข้าวเดี๋ยวไปดึงออกวันี้ก็ไปเอาไห้ของไอ้จามาแจกของคุณพ่อนะของคุณพ่อคุณแม่อย่าทำอย่างนี้ไม่เอานะคะเดี๋ยวคุณพ่อเปลี่ยนพ่อจะด่านะดื้อเดาเอาเอาตาลีตาลีตาลีเต้นยังไงนะจิ๊ดอจิ๊ดจดเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวมาดิงดิงดื้ ฮึดฮึดจะาดึงดึงฮึดฮึดจะไปจะไปโชว์อยู่สูงมาเล้วมาเร้วยานนอย่าทำย่าทำนะเอาเ้ยเอาเอาอายาคูบแล้ววันนี huh ้ยาคุบแล้ว าามาเรียนจังเลยคุณพรพันธ์เจ้วสมจันบอกว่ารับสมัครเมาบ้านบอกจาแมวบ้านหอ่าอาจอจะเป็นแม่บ้านแหละ